phải hết phèn cuốn màn là một cái nè bò bò nhím cầy bò cầy bóc này à bò thường cắn cầy nồi cái nhang à nhảy cầy bóc nhảy nó mình nó như là bò lợp này lợp rèn bộ bay cái gì đó lợp rèn này bộ bay hên mượn nhá con mộc bằng để cho bộ nhảy bộ con con bộ pha bay cho bộ nhìn con mộc bằng con này sao hết kiếm sa bộ màn กันเป็นจะเป็นกันบ่บบมันแหละเห็ดยนีนสบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่สองปาะไกมันหน้านี่ก้ามาลัดเสาเตะเสาเลยทุกคนมานี่เอาลอมาไกลเกินะแต่ว่ามาเจอก๊้กมักปางก๊กใหม่อีก ห้งดกปาดห้ <Bad. S 1> งได้นี่มาเจอไก่ตัวหนึ่งนะยิ่งแต่บถถึกทวนผิดปาดไปเลยรอบเสาเลยนะเอามาจอบก่อนเพราะว่าเห็นอนาขึ้นมาเห็นไก่อยู่ลุมนะอยู่เทิงนะเ้ากำลัง,งสุกเลย ได้ยินเสียงกงปกแปกปกแปกปกแปกอยูู่มีแต่สังเกตบองอันนี้มีแต่บอลมันกินมีแต่ขาบมันกินแต่ว่าลายอะไเลยลายลิมมันหล่น ซำกับสวนมบางเลยบริเวณนี้ เรีย๋วยวไปอ่ะเดี๋ยวสิะรับโอ้แจมไา,าไฟเห็ดเพินทุกคนมาันเาลยตัวหนึ่งนะได้พ้นทุกคนบางได้ี้ยหิน้เงี้ยเชียงเขาหอกลเลยเฮ้เสาต้นไม้ทุกคนเสาต้นไม้เลย Mình nhập luôn, nhập luôn, nhập luôn Nhập luôn mà hả Ừ, đây liền rồi đấy thế qua chém chậm Cái này nghe tiếng nó cắt đồng Chú theo theo Cảm ơn lại Mình tiếng ส่วนลายเลยมันอยากมีกบอปใหม่ๆอยู่ หล่อมากหลอตามเชียงนกมากบุพอหยัยงงแต่จะอะไรจะหล่อลงไปเดหลังหล่อลับบันมาเจอเส้นทางแต่เส้นทางนี้ฮ่องบุเคยยังบุเคยไปด้วยนะี่แต้อล่อหนาครับ Mày có hai cốc nung như này bố mất linh ngắn hỏng à phagan ma đây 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 ว่าเจียนวไนไป่โตมาหนตเ้อากับเจ้อดูอ่ะวเรเนาะอันนี้ป่เอโอ้ไร้ยน้่ตัวนี้นั่นเขาให้ลานหนึ่งเยังบรายไขอยู่ยังบรายไขโอ้ใจหนึ่งนี่แนีาย่้ชิพันี่กับเออฮาชินาเลยิงก็ะบบัอบาบยิงไก่ิงไกบไงนะฮะบัถืนไกหน่อยกัยัง่าไกหน่อยไกบักไ่

thôi nhắm lung nhắm lung nhắm lung mà nhắm à. lung mà à. Sao tuần tuấn mai kìa mà đại lo cay gì hả lo cay gì vậy chặt này ở cùng một bang cày tơ khác lao khác lao sào tuấn mai nhắm mắt nhắm mắt đôi đại tuổng phụ này nón này nón này nó nó gì nó gì หลับเนาะได้กระมมเินแล้วกรมให้ละเห็นอะไรก็แล้วแต่ละบานีหนึงข้าวก่อนนี่มันบอนี่หนึงข้าวก่อนเออเอาก่อนมาแล้วมาคัอต่อมาคุ๋อใช้น้ำนิดนึงแล้วก็ตักให้ตัไว้มจวนี้ต้วดูชิปบ้านนะไรกาไขบอั้ลำแล้วเนาะชมอั้มำแล้วอยู่บก็ตงมะปงอันนี้ เดาเนธใช่ผอนมอนไทเอ้าอันนี้โมเมนโนเลยใส่มันได้หนี่กัน้ังก่าอย่าเนียเออนเดินนเลยเ็ดไดยะโอ้โหจักเนาะโูจักเนาะงานเ่ยเป็นไดเป็นงานได้บอบน พอขวอ่ะมื้อหนึ่งของทีมงานอีกมื้อหนึ่งอีกมื้อหนึ่งขาดอ้ยกินทีไปเอาบางบอกจะคือกังไรเอาโกงบางบางลายได้บางไเลยยังเหมือนแรงใช่เมื่อรถเมื่อรถมีบอกมะนาวไม่ทีมงานกับกินข้าวแล้วในพักกันเมื่ได้เนาะเมือล เมื่อแล้วเจ้าว่าบัตตองอยู่เด้อกคำบัวมานวะเต็มบางดาวน์นะบัวบอนน่ะได้บัวบอนน่ะเมื่อนี่ยังมีอีกบางดวงจิมหมอบไปได้นี่อ่ะตัวฮาบางได้นี่มาได้เฮ้ยว่ะคอยย่านได้ว่านอนผู้เดียวว่ะเพื่อนผมมาย่านนอามือเดียวนี่โอ้ยจงใช้แล้วหึงแล้วเป็นยากเลยหึงแล้วแมนบัวบัวแมนหึงแล้วบัวบอนได้จัดให้เพื่นหรอหึงเลยนะแต่ขาได้ลูกมาหนีิขาได้ลูกโอ้เพิ่งเตรมแล้วลูกจักเดือนแล้วนะลูกกระเก่าเลยยุนทองอบ หลักออกใหม่ดหหเด้โอ้เฮ้ยอะไรรอกเลยโอ้โหโอ้โหฝ่ายอะ่ะมลดเมื่อนี้มันบอกคักๆแลยแหละน้ำเมียโทรนำเลยเออเสร็จแล้วแหละเดี๋ยวบอวันน่ะชิด้เดินทางกลับมื่อนี่ฮะเดี๋ยวชวนเฮากันอยู่กับพันแนทนี่กะนี่กะกลับเหือกันเฮ้ยเพิ่นโอ้ยเพิ่นพุนาห์ไรรอกฝนลูกขันจกอยู่บ่ได้เพิ่นตอดตอบอย่มตอดอยู่ในฉุก เออระวังด้วเอเอาเอาเอาเด๋ยว่าโอ้ยสูดเพิร์สูเอาได้นะลลายลากบัเ้ีมันสมดายชิายนำลายได้กินได้กินพิมพ์บอบบอลเหมือนนีโอ้ระดับประดีบปรดิกินได้ ชนลายม้านเด้กันมันแมนเ,เลยแต่โบมันกับบางที่กับเพิ่นมาสาดอกเพิ่นเห็ดจบจบอยู่นอกพวกก <c oughs> ล่าว่ามูลแล้วเลยนอมาละแต่เตี้ยกว่านอกเออ <c oughs> เป็นอะไรก็หลายวันพันปีเห็ดกินเแต่หนึ่งเลยจนว่อยากเป็นเนาะ <c oughs> เป็นโลโลเล่ อันใด้ใจับตัวน,นั้นส,สูตรสูตรมันบร,ริตายโจ้ด,ด้เอ๊นั่นนั่นบเห็ดไปตามสภาพบังเทือกันเห็ดตามสูตรวัดเครื่องบโคโคโคูคบผมวัดเป็นตะกินอะไรน,นี่นะเดี๋ยวนี้มชิมชิมหลับกระอเอาทำลายแตกแล้วเนี่ยชิมได้เนี่ยกันกินในวันนี้นะะใช้มังนาวน่ะ

ใส่าดหันะได้ตัดได้เาชืออใหญ่นมีได้ใส่เยนะพ่อน้ำพึ่งจะคลายเราโทุกคนเย็นแบบพาอะนะบ้าลกเหมือนเหมืนเออแอนมาทายทักทายลงไหนสอนหลัเอาเชือไปลงาวบงจ งัดนีบวงงัดางยกที่หนึ่งยกที่สอโอ้สวยขาก็เป็นมือนนี่นาออันเล่โอ้เป็นลายแนวได้หนิไอันเล่เปิดแล้วเป็นแล้วนเอาเอาเอายิงจะมีชื่อลมดเมืองแล้วแล้วกันมุดเมือแล้วแล้วเลย ามาดวยเขาเลยแม่นบดล้วเวยเขาเป่าไปยอข้นมาหนึ่งเขาเป่าไปให้แล้วมากอสายพันธุวดขึ้นมาเพราะพันธุ์วันนะช่วยยทัวงานช่วยก็ยังบุเป็นบาทเลยบ่เอาตลุมขึ้นมาเงินบ่มามามาเอาเงยบไปอีกนาะมันจะบ่ไงเดือบเลยเต่าก็วิ่งเข้าไปเฉบ วนที้เพิ่มต่อหูน้ำเยียดอยู่หรงเนี่ยอ,อ,อันนแล้วขึ้นแล้วแเนาะเข้าเยอะอืมน้ำน้ำไหลมล้วน้ำนึงลหลก็แมนบุได้กระหอ,อกเสร็จแล้วมืนนอนเนาะต้องขอบใจอาละเมินนะ

S <S <S ตอนนี้ก็เดี๋ยวฮันสีเดินทางออกทากินส่วงส่องบายทุกคนเหมือนีนี้อเราลงมาฮุบทุกคนอันเป็นเส้นทางนะเส้นทางเก่านี่แหละ เดี๋ยวมาห้า,หาหรอบังกงมางปางอยู่ลุมนะถ้าแถวคบเนวนี้ถ้าเกิดว่ามีมักไม่ายบย่งพี่พวกมูหรือว่าพวกสัตว์ปลายังมันอาสิพขา่าดีทุกคนนะ รอหลัดลงไปใส่ใส่หัวไ้ทุกคน หล่อมันอิน่งเงียงเสียงเลยเจ้าเจ้าเจ,จ,จ้าอยู่นานชิดเป็นแหล่งหนำทุกคนเดี๋ยวหล่อลงไปแล้วถูหล่หลับไปลับมาจนหดปีทุกคนพอมาไกลเยอะกลยถือว่าเดินทางไกลสุดแล้วมันเด็กจังเลยเอากระเทนมะหอดน,นี้แล้วเดี๋ยวฮาชิดหล่ลอลงไปใส่กุ้งมาให้ไอ้กุ ปางอยู่ลุมนะอันนี้มาเขามาอีกด้านหนึ่ง่อถูกแถวนี้เขาเคยมาแล้วเึ้นไปถึงนี่ก็จะเป็นด้านแล้วก็ลงคุบผุกก็จะเป็นบางกก,ออกปกกบปกปาง เดี๋ยวจะหน่อยเขาสิหาทางลงไปนีนะนา่าจะมีทางไปว้าทุกเหลีอยงมาไก่มัเน,นะได้หนึ่งเจอไก่ตัวหนึ่งยิ่งได บถือกระถือบุกขักทุกคนมีทุกคนนะเจะนะฮให้อ,อกับกเสียงไก่ขันอยู่ทั้งเดี๋ยวขึ้นไปไปหาจอบไก่ขึ้นขอนไัแบ,บ๊ดนโอ้โหถมานีปรากฏเห็น Mình cũng mặc bạc mặc bạc như này tụi con ว่าพอมันหล่นลงมาเลยมีมีมีเงินพวกสัตว์ป่าก,กิน สุกเลืองหมดแล้วทุกคนเดี๋ยวเผาอยู่ลุ่มนี่ยนะเผาอยู่ทั้งเนี่ย ย็นเลือดม,มากเลยนีย่คือบุญสิทกแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิเัิจนมืดทุกคนเบิงก,ก,ก,ก็สิมีอย่างเขาอยู่กระจกแลวสุข,ขกเลยได้วันนี้จักยังทุกคนดำๆำนะเรนขึ้นนี่ เอาวนิงตกไล้แหละโอ้อันนี้โอ้ขึ้นต้นใหม่ <c oughs> แดนขึ้นเทิงเอาเลยเสียงฝนมาโอ้เอาก่อนกลับกับที่วามานฝนมาแล้วฝนมาแล้วเ,เดี๋ยวเดินทางกลับก่อนบัดี้ เรื่องนลมเป็นตัเลยนาสิตกนะไม่นี่ถ้าพ้นตกนี่จำเลยทุกคนพว่านี้อากาศห่อนๆเน,นี่น,น,นคิดปลาพวกตว่ปลานาสิโยหรือว่า โอ้ตกแน่ๆละมันนีน่โอ้มืดคึ้นเลยทุกคนโอ้ลมก็แห้งขนาดเลยฮะพอมาหน้าให้ฝนตกนะฝนตกนี่ฮะจับตกจับยังกาได้อีทุกคนอ้าวตอนนี้กาลูกลานเฝนมาหอนนี่ก็ฝนตกเลยนะบาดเนี่ยน,บบนั่นเป็นกระเบิ้งลูกลานเนคือกันโอ้สบายดีสบายดีทุกคนโอโถูก มาหอดจังโมงมาหอดมือสองโมงนี่สองโมงฟาตุบบอฮะคือเด็ข่าววันไปจอบผู้สาวขนาดเลยงานบุญบอเออบุญบุญบ้านบุญอยู่บ้านบุญอยู่บ้านเขาวันแนมขนาดผู้สาวน่ะฟาตุบไม่แต่ผู้สาวไม่แต่ผู้สาวข่าวได้มักเลยเออพอมีแห้งใจเนาะเป็นตาจอร์นบอเป็นตาจอร์นบอ ป้าเจ้าก็มาแต่กรุงเทพฯโอ้ยออนซอนเด้ข่อยบ่ได้ไปนําเออเลบ่ซื้อกเบิ่งแล้วนะเออพอมีแงใจเนาะอ้าจังได๋มนั่นนั่นบ่บ่มันเป็นไดวางนํานะถ้ายิงตใหญ่ีเด้เออแต่ว่าขนาดนกนะนกลงขนาดเลยลงกินน้ํานะลงกินน้ํานะอ๋อป๊บลงนะแต่ว่า ลต้องใจเย็นนะเดี๋ยาได้ตัวใหญ่เลยต้องทำใจเอแมนเลยต้องอดอดอย่ามันก็เลยบุญยิงก็เลยนะแอเมนแต่ถ้าอยู่ดึกดึกได้ยังขึ้นมาเน่ะเพราะว่าลมสัตว์อุกมาเนาะปุ๊บเลยโอ้าสบายดีสบายดีสบายดีโอ้เจอกันอีกแล้วเนาะเจอกันอีกแล้วเดี๋มายามกันตัวหนึ่งแอเมน มารอบในพอดีมองไม่สุกแมนวะไปหายิงกระหอกเด้อเดือดเลี้ยงอยู่พาไปในเด้อเผาวังน้ำแบบที่เราต้องเป็นเลเนาะเผาวังน้ำวังน้ำเนาะนั่งทีกไกลๆแลยเฮ็ดชุ่มไว้แมนปอกเอาปอกเอาเลยแมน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 พาไปพาไปมือแต่ทาบ่นบนพ้นบ่ตกก่อนถ้าเกิดว่าพ้นบ่ตกนี่ไปเผาวังน้ำแต่ทาบนตกกะ ไปก okay. หมออกปางโอเคฮะได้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 โอ้ลายอยู่ได้เนาะทะเลบนชั้นในนองโอ้ใส่เขีองสีลายๆเนาะแสงเป็นทีแม่พันธุ์เป็นน้ำมาก ขวบวแกงขัวอมขัวอมคือบรรยัณอยู่ับตัวสี่สิบพันมีแอมคๆดีได้ท้ยนึ่งอืมเอามเลยดีมามามีกินข้วเลยบ่มาไดมาได้มาได้ เห็นผู้สาวเลยจนบมกินนอดเขาข้าน้ำได้เอาพืนผู้ช่เลยอืมได้อืมโอ้บ่บ่บ่ข้าเข้าหนึ่งวะอืม Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn cho kênh Ghiền Mì อม่างนอกืมจุกมัจักเเป็นเพลี้ย่อนนี่ยมันชุ่มนั่นโอ้โหวันผักเนาะคากกนัดฝนตกเลยอหาปูอูเลาะตามขี้หินดีอยู่ที่เสือกนะโัหาประกันเนาะหาประกันเอทำไม่ดีบอก้าวดอกเออเช็ดเลยได้เนี่ย โอ้ในผ่านเป็นนอนนี้โอ้คักเนาะคักอยู่เน่นอนเน้นอนอูนี่เพื่อจะเครื่องจะซื้อพนตมักริ้งยินห้องคือเก่าหมดแล้วที่คนยิ้ห้องหับไปอยู่นี่นี่ฝนบ่ฝนบอสสมารดันลงใงส่เฮ้าได้เลยนั่นนี่ฝนตกแห้งัำได้ก็ตาม ธรรมชาสติสส้างไว้เออสบ,บายอะไรไในใจเราผู้หนึ่งไปใช่ไลาโอ้โห